เบิดเลย
ลาบวัว
เบิดแล้ว
เหนียวเหนียวอร่อยอร่อย แซ่บ
เอาใส่น้อยได้
อย่าไปต่อมัน
ไม่บ่
นี่น้ำปลาอันนี้ควันบีควันบี
ฮะ
ควันบีบี
ดี อ๋อ
น้ำปลาบีบ่แม่นน้ำปลา
อ๋อนึกว่าน้ำปลา
อ๋อ
ดี
ดี
บี
ดี
ดีดีดี ดีดี
ยัง
แบ่งให้ได้แบ่งนี่ได้พอกัน
งแบ่งใส่อยู่เนี่ย
ว่ายังได้เขาดีเนาะ
ทีนี้นี่ก็ คน ยาวมันซับอะไรเห็นไปตุก เดี๋ยวก็เลยเห็ดดอกไงเดี๋ยวเห็ดดอกน้อย จับงูเหลี่ยมกันกับบักกำเหมือน ปล่อยอย่างไร
ไปเฮียนอยู่ใส่อะตา
โอ้เกี่ยวสักเห็นนะเนาะ
ยาโทรศัพท์นั่นเนาะ
ไปเฮียนเฮียนของ
เออ
เห็นบันเหนียว
ไอ้ปากกาอย่างว่าเรา
น้ำไม้นอใหญ่น้ำไม้นอน้อยเห็นเบิดเบิดมาตุกถึงนั้น เห็ดที่นี่เหี่ยว รู้จักพี่น้องมาแล้ววันนี้เยี่ยมอยู่นี่เนี่ย
ฮะ
ครูรักแน่เนี่ยลูกยาหวานเนี่ย
บ่ฮู้จัก
เออคือรู้จักกันทั่ว
เอ้าบ่บอกกับฮู้จักแล้ว
พอบ่นะฮะ
พอแล้ว มีแต่ยิงห้อมมาแล้ว
เดี๋ยวยังมานะ
เออลาบห้อมนะบนลาบตีนน่ะเนี่ย
ทานใส่แล้วแม่นบ่
เดี๋ยวใส่ยังมานะ
ขั้ว ต้มขั้ว อ๋อ
เอาลาบบ่ลาบเอาลาบนี่เอาหุ่นนี้ đấy đấyเอาลาบหัว อันนี้ลาบหัว
<laughs>
ลาบหมูบ่ได้ลาบ
เมื่อคืนนี้น้ำหมูอ่ะมือนี้มือ
ลาบแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
เรานี่รับหัว อย่าห้ามหารับหมูเห็นรับหัว พอเห็นรับหมูห้ามหารับหัว
คุณน้อยๆหน่อยคุณไม่เราสีสัน
โคนนี้ก็โคนลาบอยู่นี่
อืม
โอ้
เขาเขาคว้าอีปิดแล้วนะ เอาใส่คนเลยอ่ะอุ้ยอันน้อยเดี๋ยวนึงคนใส่คนใส่
หมูก็ กล้าให้เราเนี้ยอุ้ย
นั่นมันไล่กว่า
กล้าให้เราเนี้ย
เดี๋ยววันนี้มันไล่กว่าอันนั้น
พอแล้วเห็นยันฟักซี่
เขามีหลายอย่าเพศลายขาดลายคนอื่นไม่ได้เพศนะ
งั้น เราเหมือนแบงค์เขานะ ใส่ได้อยู่
เดี๋ยวคนนี้กินก่อน
แซ่บร้อนบ่ตะโอ
เรียบแล้ว
บ่แซ่บใส่เฮ้อ
กุกระดับ
บ่ พอไปเนี่ย
ถ้ามี โอ้แกงให้มันน้อยก่อนตัว
นั่นเนาะมีตัวอันนี้ใส่ก็ได้ตัว ใส่นี่นะ
อ๋อ
ไหน นี่ใส่หัวนี่อยู่ได้ เนี่ยติดกันเนี่ย
แซ่บหรือ
บ่แซ่บไปใส่